ขั้นสุขวิปัสสโกนี่ความจริงเขาเรียกกันว่าการบรรลุอรหันต์แบบง่ายๆแต่ได้ว่ากำลังใจของเราผู้ปฏิบัติ เวลานี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเรา คำว่าไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราก็หมายความว่าพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะมานั่งพูดนั่งเทศให้พวกเราฟังนั้นรู้สึกว่าไม่มีอยู่ แต่ว่าธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูมียังมีครบถ้วนพอที่เราจะเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ได้ แต่ได้ว่าสุขวิปัสสโกนี้เหมือนกับคน หลับตาแล้วก็ผ้าดำโผกตาเดิน มันไม่สามารถจะเปลื้องความสงสัยของตนเองได้ ถ้าบังเอิญเราได้สองในวิชาสาม คือทิพยคุยานและปุพเพนิวาสานุสติญาณ ได้ญาณทั้งสองรายการนี้เมื่อคนลืมตามองเห็นทาง สามารถจะรู้ว่าทางโน้นไปทางไหนทางนี้ไปทางไหน จะเปลื้องความสงสัยในการตักตัดสังโยชน์ของเราได้แบบง่ายกว่าสุขาวิปัสสโก แต่ถ้าหากว่าเราได้ปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญาหกนี่รู้สึกว่าจะหนักไปสักหน่อย ใช้เวลานาน เราใช้ปัญญาเล็กกันคือมโนมยิทธิ ถ้าเราสามารถทำมโนมยิทธิได้สามารถถอดอธิสมานกาย คือกายจริงๆของเราที่อยู่ข้างในนี่ไม่ใช่เปลือก ไอ้กายที่เห็นข้างนอกแต่มันเป็นกายเปลือก เอากายจริงๆไปสู่สวรรค์ไปสู่พรหมโลกไปนรกไปสู่แดนของเปรตอสุรกาย หรือว่าถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูญาณสามารถจะไปถึงพระนิพพานได้ แล้วก็ไปพบพระพบเทวดาพบพรหมพบสัตว์นรกพบอะไรต่ออะไรก็ได้ ตอนนี้สำหรับมโนยิทธินี้ถ้าเราได้แล้วผลแห่งการบรรลุมรรคผลจะรวดเร็วกว่าวิชาสามารถ คือใช้ปัญญาเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเป็นการฝึก สำหรับด้านทิพยคุยานก็รู้สึกว่ายังมีประโยชน์เยอะ เพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะพูดกับเทวดาก็ได้ เราจะพูดกับพรหมก็ได้ เราจะพูดกับสัตว์นรกจะพูดกับเปรตอสุรกายก็ได้จะพูดกับพญายมก็ได้ แต่ได้ว่าเป็นคนประเภทตาดีแต่ว่าขาเดินไม่ไหว กำลังใจดีกว่าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกมาก แต่ว่าความรวดเร็วในการจะได้มรรคผลช้ากว่าในด้านข้อปัญญา นี่ถ้าจะพูดกันถึงการสำเร็จถึงมรรคผล ถ้าจะว่ากันถึงมรรคผลจริงๆการปฏิบัติถึงในขั้นสุขวิปัสสโกก็ดี เตวิโชก็ดีชระพิญโยก็ดีปริสัมมิทัปปโตก็ดีก็ใช้กำลังเสมอกัน คำว่ากำลังเสมอกันนี่ผมพูดมาเยอะ แต่รู้สึกว่านักปฏิบัติเนี่ยจะสนใจน้อยเกินไป แต่ว่าปฏิบัติกันจริงๆจะเป็นด้านไหนก็ตาม ถ้าจิตทรงสมาธิกันจริงๆอย่างที่ผมสอน ผมน่ะสอนพวกท่านไว้เสมอว่าอย่าให้เวลามันว่างจากอารมณ์ภาวนาหรือว่าการพิจารณา ถ้าอารมณ์ของเราไม่ใช้กิจอย่างอื่น หรือว่าเราใช้อารมณ์ของเราไปใช้กิจในการงาน ก็เอาจิตจับในการงานนั้นด้วยสมาธิจิตคือตั้งใจทำการงานนั้นโดยเฉพาะ และก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ตามแบบของอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด ถ้าว่าบรรดาพวกท่านนั้นหลายที่อิทธิบาทสี่แล้วก็ผมให้ปฏิบัติไปอีกโกฏชาติหรืออีกหลายอสงไขยกลับมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมด ทีนี้การที่ทำจิตไม่ว่างคือว่าถ้าเราทำงานอยู่เอาจิตจับอยู่เฉพาะงาน แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูกิจการงานที่เราทำนะด้วยปัญญาอีกทีหนึ่ง อย่าใช้ความโง่ทำงาน ไอ้ใช้ความโง่ทำงานในงานมันมีเฉพาะหน้าก็ทำดูมันดีหรือไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือยังไง มันควรจะเร็วมันควรจะช้าจะรุกไล่ให้มันดีมันเร็วขึ้นละเอียดขึ้นยังไงไม่เข้าใจ ทำส่งไป ผลมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าผลมันได้อย่างเดียว คือได้งานที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าเราใช้กำลังใจเข้าในงานในงานนั้นเป็นกรรมฐาน ทำไปด้วยแล้วก็พิจารณามันไปด้วย จิตจับอยู่ในงาน คิดว่าไอ้งานที่เราทำนี่ คนที่เขาทำงานอย่างเรานี่มันก็ทำมาตลอดทุกระยะ ตั้งแต่ต้นกัปหรือกัปไหนๆเขาก็ทำกันแล้วทำแล้วมันก็ตายทุกคน ในผลงานที่เราทำเราทำดีที่สุดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปทีละน้อยละน้อยผลที่สุดไอ้วัตถุที่เราทำเนี่ยมันก็พัง ในคนที่เขาเคยทำงานมาก่อนเราเนี่ยมันก็พังเหมือนกัน แล้วเราจะมานั่งโง่เกิดเพื่อประโยชน์อะไร นี่ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย ถ้าทำกิจการงานที่ซึ่งเป็นต้องใช้กำลังแรงงานใช้ปัญญาพิจารณาด้วยแล้วก็ไอ้ความฉลาดมันก็เกิด ต้องใช้ดุลยพินิจว่าอย่างไหนมันจะดีอย่างไหนมันจะถูกอย่างไหนมันจะควร ความสามารถของเรามีอยู่แค่ไหน รู้ในความสามารถรู้กิจในการควรไม่ควร แล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิตไอ้ชีวิตของเรามันก็เหมือนงานที่เราทำมันเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยละน้อยนี่ งานมันขึ้นมาทีละนิดละนิดในที่สุดงานมันก็โตในที่สุดมันก็ถึงที่สุด ชีวิตของเราก็เหมือนกันมันเล็กขึ้นมาแล้วมันก็โตขึ้นไปถึงที่สุดคือร่างกายในเมื่อถึงที่สุดไปไหนโทรมสิ พัง เสื่อมลงไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็พัง ถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนี้เราจะเกาะมันไว้ทำไมขันธ์ห้า แต่ว่าการไม่เกาะขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ขี้เกียจทำการงาน ทำงานตามภาระทำงานตามหน้าที่งานที่ควรจะเสร็จให้มันเสร็จไป ใจมันจะได้ไม่ยุ่งเวลาที่ใช้การพิจารณา นี่ถึงแม้ว่าขั้นสุขวิปัสสโกก็ต้องทำอย่างนี้ เตวิโชชละพิญโยปฏิสัมมิทัปโตเขาก็ทำกันอย่างนี้ นี่มาว่ากันทั้งด้านภาวนาคือทรงสมาธิจิตหรือวิปัสสนาญาณ เมื่อเราเสร็จสิ้นจากการงานที่เราทำและดูหนังสืออะไรก็ตามเถอะ เมื่อว่างจากการงานเปิดเทปฟังเสียงไปจิตใจก็หูก็ฟังเสียงใจก็พิจารณาไปด้วยอย่าให้มันว่าง ถ้าไม่มีเทปฟังเสียงไม่มีหนังสือฟังเดินไปเดินมาอยู่ จิตใจจับคำภาวนาและพิจารณาอยู่ตลอดเวลา เพียงเท่านี้ความฉลาดมันจะเกิดกับจิต เพราะว่าจิตเป็นสมาธิว่างจากนิวรณ์ไอ้คนที่จิตโง่มีอารมณ์ฟุ้ง ที่มีความเข้าใจผิดนะนิวรณ์ไม่เข้ามาสิงใจถึงได้แสดงความโง่ความไม่เข้าใจออกมา ถ้านิวรณ์มันมันหลุดออกไปจากใจจิตมันก็เป็นฌานความฉลาดมันก็เกิด ถ้าเรื่องเอาจริงแล้วมันได้ทุกคน ขอให้เอาจริงๆตามที่แนะนำเถอะ แต่ว่าฟังไปเลยเป็นเป็นธรรมดา ดีไม่ดีก็ฟังเป็นพิธี หรือดีไม่ดีก็เลยไม่ฟังซะเลย นี่เป็นอันว่าต้องใช้กำลังจิตให้มันทรงตัวอยู่ตลอดเวลา วันนี้จะพูดถึงด้านทิพยจักขุญาณก่อน ถ้าเราได้ทิพยจักขุญาณแล้วแล้วก็ได้จุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณปุเพนิวาสานุสติญาณ อาตีตังสญาณอนาคตาอนาคตังสญาณปัจจุปนังยสญาณยถากรรมุตาญาณ หมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้ รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหน รู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของบุคคลอื่น สามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์ในอนาคตของคนและสัตว์และวัตถุ รู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทำอะไรอยู่ใครดีใครชั่วรู้กฎของกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี่ มีความสุขความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัย ถ้าเราได้ทิพยคุยานอย่างเดียวเราได้ญาณแปดอย่างนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นญาณอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ สำหรับกำลังใจในการด้านการปฏิบัตินี้เขาทำกันยังไง วิธีฝึกทิพยคุยานนี่มีหลายแบบ แบบตามปกติเขาใช้กสิณกัน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส แล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีมีเยอะ แต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียว นี่ว่ากันแค่ทิพยคุยานกันก่อนนะ แล้วก็ใช้กำลังใจเหมือนกันแต่ว่าท่านจะฝึกมโนมยิทธิก็ต้องใช้กำลังใจแบบนี้เหมือนกัน คือกำลังใจที่ทรงสมาธินั้นมันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้น เหมือนกับงานที่เราทำอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนนอยากจะปั้นหม้ออยากจะปั้นตุ่ม อยากจะปั้นน้ำให้เป็นตัวมันต้องใช้กำลังเท่ากันมีความขยันหมั่นเพียรเท่ากันฉันทะมีความพอใจเท่ากันวิริยะมีความเพียรเท่ากัน จิตตะเอาจิตใจจดจ่อเหมือนกันวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกัน นี่มาว่ากันถึงทิพยคุยาน ทิพยญาณนี่ผมฝึกมาในด้านลัด ผมทำยังไงกับผมทำบ้าๆบอๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละ ผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคำภาวนาและพิจารณา ทำงานเอางานเป็นกรรมฐาน เดินเอาเดินเป็นกรรมฐาน นั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐาน หรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐาน ฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐาน เห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมด เอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะ ใช้จิตพิจารณาว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีไอ้ที่แสดงมหรสพกันอยู่และภาพที่มันเห็นนี่ หรือวัตถุธาตุต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง อย่างพวกนักแสดงแหมเวลาออกมาข้างนอกแต่งตัวโก้ เป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ข้า ท่าทางหมอบราบคาบแก้วกลัวกันเหลือเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน เราแปลเข้าไปในโรงดีไม่ดีนะไอ้ตัวนายเนี่ยเป็นลูกไล่ของตัวขี้ข้า นี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องใช้ใจอย่างนี้ ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพยจักขุญาณค่อยๆว่าไปทีละขั้น ถามว่าท่านจะฝึกมโนมยิทธิเลย นอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนะมะปะทะว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่าง จะได้เลิกกันสักทีไอ้ความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดนั้นเลิกกันสักที ถ้าได้มโนมยิทธิเขาแก้อารมณ์กันข้างบนโน่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์ เที่ยวกันบนพรหมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึง แล้วแก้อารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวเดียวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงมโนมยิทธิ มาว่ากันที่ปิยคุยานผมสอนไว้แล้วว่าพุทธังเมฆนิมิจิตตังมะอาอุ ธัมมังเมฆนิมิจิตตังอุอมะสังฆังเมฆนิมิจิตตังอะมะอุ นี่เป็นแบบลัด คลุมหมดวิชาแปดที่ที่สมาทานกันนี่ถ้าทำอันนี้ได้ทำได้หมด เวลาก็ทำเขาทำกันยังไง ให้จับภาพพระพุทธรูป หรือว่าจับภาพพระสงฆ์เป็นพระใช้ได้หมด เวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตาม ภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่ขึ้นมาในใจเสมอถ้าจิตไม่ว่างจากอารมณ์อย่างอื่นคำภาวนานี่ให้มันโผล่เข้ามาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระนี่ให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมา มันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธิ นึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้ แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกหรืออยู่ในสมอง ถามว่ามันทำยากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่าง ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่ที่อย่างมันไม่มีอะไรยาก ความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้ว เขาฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่อง เขามีกำลังใจได้เราก็มีกำลังใจได้ นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิริยะอยู่ในใจ จิตตอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคำภาวนาและภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระสงฆ์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก ภาพพระที่เรานึกเข้าไว้นี่มันถูกหรือไม่ถูก เห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กัน สัญญาคือจำไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นอันขาด อยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป คำภาวนาว่ายังไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นปกติไม่ยอมเปลี่ยนเด็ดขาด ภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพพระสงฆ์ที่เรากำหนดไว้ภายในอกและในสมอง เราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิต จิตปักคิดว่าพระพุทธรูปองค์นี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สำหรับนึก นึกถึงเมื่อเวลาภาวนา เดินไปเดินมาไปบิณฑบาตทำกิจการงานทำอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่ก็ตามว่างนิดจิตนึกถึงภาพพระองค์นั้นภาวนาติดขึ้นมา นี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆนี่หากว่าบังเอิญภาพพระนั้นเรานั่งแล้วนึกถึงภาพพระนั่ง แต่ภาพพระจะกลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดิน เราจับภาพพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปกลายเป็นภาพพระสงฆ์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่าง จะเป็นพระสีขาวสีดำสีแดงก็ช่าง เราจับภาพพระนะให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอิริยาบถที่จะเปลี่ยนภาพจากกระแสจะเปลี่ยนไปยังไงก็ช่าง ถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิ เมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจารสมาธิอารมณ์แห่งทิพยคุยานมันก็จะเริ่มเกิด ถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะ เป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเราที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูป บางทีก็เห็นเป็นนั่งบ้างเป็นนอนบ้างอย่าภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึก เอาใจนึกเห็นไว้ อย่าไปอวดวิเศษนะว่านั่นเป็นอุปาทานอุปาเทินนะ ไอ้ที่เขาทำกันได้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ถือว่าแม้มันเป็นอุปาทานนี่อย่างนั้นอย่างนี้หูที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทาน ใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาแล้วเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทาน คำว่าอุปาทานนั้นหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน ในเวลาที่ทำสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้น อย่างก็เห็นเคยเห็นภาพเทวดาที่เขาเขียนตามผนังโบสถ์ไม่มีเสื้อ นางฟ้าไม่มีเสื้อเทวดาไม่มีเสื้อ อารมณ์แวบหนึ่งภาพลอยมาเทวดาไม่มีเสื้อนี่นะตัวอุปาทาน ให้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริงๆจิตจะภาพพระเป็นปกติ แต่บางขณะจิตหายแวบลงไปสิ่งอื่นมันสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตเป็นสมาธิ นั่นเป็นของแท้ ไม่ใช่อุปาทานนะอันนี้พูดกันทั้งด้านทิพยุคยานก่อน นี่แต่หากว่าภาพของท่านเข้าถึงอารมณ์อุปจารสมาธิ ตอนนี้อารมณ์เริ่มเป็นทิพย์ จิตเริ่มเป็นทิพย์ ถ้าต่อไปอาการภาพพระที่เราเห็น มีสภาพผ่องใสใจจับได้เป็นปกติ คำว่าปกติจะนึกภาวนาขึ้นมาเมื่อไรนึกถึงเห็นภาพพระทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาที นี่จิตต้องคล่องอย่างนี้นี่ตามวิสุทธิมรรคท่านว่าจิตต้องเป็นนวสีนวสีก็คือการคล่อง ถ้าการคล่องอย่างนี้เกิดขึ้น อารมณ์แห่งทิพยุคยานสามารถใช้ได้แล้ว เริ่มใช้ได้แต่ว่ายังไม่ดี วิธีใช้ทำยังไง ตอนนี้วันนี้ผมจะพูดถึงอาการแห่งทิพยุคยานที่มันเกิดขึ้นอันดับต้น มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนเวลาเรานอนภาวนาไปภาวนาจับภาพพระเรื่อยไป พอใกล้จะหลับ มันครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือว่าตื่นขึ้นมาครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่เต็มที่มันจะเกิดนิมิตแวบหนึ่งขึ้นปรากฏ นิมิตนั้นจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามจิตมันจะบอกเลยว่านิมิตอันนี้จะเป็นภาวะอันนั้นเกิดขึ้น มันจะมีอะไรเกิดขึ้นใจเราต้องเชื่อจุดนี้ทันทีอย่าไปคิดตอนหลังไม่ได้ และจุดนั้นมันจะตรง อะไรสำหรับวันนี้ เวลาที่จะพูดหมดแล้วนี่ ก็ขอท่านหลายโปรดตั้งใจพิจารณาและภาวนาตามอัธยาศัย